สวัสดีครับ เราทีมงาน RC บุรพานะครับ วันนี้เราทำรถเสร็จอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถกระบะ D-Max 4 ประตูนะครับ เป็นสีขาวมุกนะฮะ ฝากระโปรงหน้าเป็นลายเคปล่านะครับ ตกแต่งด้วยเครื่องเสียงนะครับ ชุดเครื่องเสียงเป็นรุ่นหน้าปัดใหญ่แบบนี้นะครับ อ่าน memory card ได้และแฟลชไดรฟ์นะครับ มีพอร์ตหูฟังนะครับ แล้วก็จะมีแจ็ค แจ็คสามารถต่อกับโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับ กับหรือจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ที่เป็น audio out นะฮะ ใช้ฟังเพลงได้ทั่วไปนะครับ เปิดเพลงฟังได้ เสียงค่อนข้างดังมากครับผมนะฮะ เปิดสังสรรค์กันได้เลยนะครับ กับบังคับแต่งสวยด้วยแบบนี้นะฮะ สวยด้วย แรงด้วย ตัวนี้ก็เป็นรถเป็น X-Diff นะครับขับเคลื่อน4ล้อ มีระบบเทอร์โบนะครับ สังเกตจะมีรางแบตด้านหน้า1ก้อนนะฮะ จะใส่ได้ใต้ท้อง1ก้อนนะฮะ ในรถ1ก้อนนะครับ กับระบบปิดเปิดประตูด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ที่เราคิดค้นขึ้นมาเองนะฮะ แบบนี้ครับสวยๆนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ทุกชิ้นที่เราทำมานี่คือออกแบบใช้งานจริงๆครับผม กับเสียงดังดีเลยครับ
เดี๋ยวขอสวัสดีสมาชิกใหม่กันหน่อยนะครับผมมีใครที่ยังไม่ทักทายโอเคนะครับเดี๋ยวในตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผมประมาณครึ่งชั่วโมงจะปล่อยให้โหลดนะครับในเว็บไซต์นะครับหรือจะเป็นทางเฟซบุ๊กของ DJ Off 99นะครับ
สินค้าดีๆแบบนี้ครับมีที่เรานะครับ RC บุรพา โทรสอบถามโดยตรง 0870448474 ครับผม